ครับในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังเป็นหายหายหรือว่าเป็นมานานไม่หายสักทีเนี่ยเรามีวิธีการออกกำลังกายซึ่งเราได้ทำคลิปมาสอนวิธีการออกกำลังกายตั้งแต่ core stabilize ตั้งแต่กล้ามเนื้อหลังตั้งแต่กล้ามเนื้อหน้าท้องมาหมดแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูวิธีการออกกำลังกายแบบ full body เลยก็คือจะใช้หน้าท้องด้วยหลังด้วยนะครับในการออกเขาเรียกว่าการ plank นะฮะซึ่งความสามารถเนี้ยสามารถทำได้แต่ละคนไม่เท่ากันดังนั้นสามารถไป เพิ่ม intensity หรือความยากให้แต่ละคนแตกต่างกันเอาตามความสามารถนะครับแต่ละเคสต้องดูว่าเขาทำได้ไหมซึ่งใครที่จะทำ plank เนี่ยควรจะต้องทำท่าที่เคยสอนมาก่อนหน้านี้ได้ดีแล้วนะฮะถ้าเผื่อมาทำ plank เลยมันจะยากไปถ้าใครที่ยังไม่เคยฝึกให้กลับไปดูก่อนถ้าใครไม่รู้ว่าต้องไปดูที่ไหนคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะฮะเดี๋ยวจะลงไว้ให้ทีนี้วิธีการ plank เราน่าจะรู้จักวิธีการ plank นะให้คนไข้กระดกข้อเท้าขึ้น ยกตัวลอยตั้งศอกขึ้นในลักษณะนี้แล้วค้างไว้ครับ ตัวจะต้องนิ่งก้นไม่โด่งเกินไปนะครับให้มันเป็นลายและเส้นตรงนะครับหายใจเข้าออกไปด้วย นะครับ แบบนี้ ถ้าคนไข้เริ่มสั่นแสดงว่าไม่ไหวแต่ถ้าคนไข้นิ่งสามารถทำได้30 วินาที1นาทีหรืออาจจะ5นาทีก็ได้นะครับอันนี้ไม่ fix idea แต่ว่าต้องดูที่คนไข้เป็นหลักใครทำได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นถ้ามีอาการปวดให้หยุดทำทันทีแล้วกลับไปทำท่า basic ก่อนถ้าไม่ปวดไม่อะไรเราเริ่มความยากขึ้นได้โอเคนะครับนี่คือ plank อันดับหนึ่งเป็น basic ของ plank นะครับทีนี้ให้คนไข้พัก นี่คืออันแรกนะครับลองไปใช้ดูทำ ประมาณสักวันละ5รอบ10รอบได้ก็จะดีมากแต่ถ้าใครทำได้มากกว่านั้นไม่เป็นไรก็ทำเลยนะครับแต่ถ้าใครทำแล้วเจ็บให้พักทีนี้ plank อีกอันนึงที่จะยากขึ้นกว่า plank นี้นะครับก็คือเป็น full plank ดูนะครับวิธีการ ให้คนไข้ตั้งขาขึ้นในลักษณะนี้ครับแล้วก็ยกตัวลอยขึ้นโดยที่แขนเหยียดศอกตึงแบบนี้เห็นไหมฮะ หายใจเข้าออกเหมือนเดิมตัวตรงนะครับก้นไม่โด่งมากครับ ประมาณนี้อาจจะต้องบอกเขาเพราะว่าคนไข้เขาจะไม่เห็น หายใจเข้าออกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ full plank ระยะเวลาก็ตามความยากนะยิ่งนานยิ่งยากนะครับถ้าใครทำได้นานมากๆยิ่งยากมากนะครับใครทำได้สั้นก็ไม่เป็นไรเราค่อยๆฝึกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถ้าใครทำพวกนี้ได้โอกาสที่จะหายปวดหลังก็สูงนะ โอกาสปวดหลังร้าวลงขาก็สูงแต่อย่าลืมว่าเราต้องทำในช่วงที่เขาเป็น chronic แล้วไม่ใช่ทำ acute โอเคนะครับนี่คือ full plank ต่อไปมาดู ยังเหลืออีกอันนึงที่สำคัญเพราะว่าจะเป็น spiral line คือทางด้านข้างนะครับเราจะทำทีละข้างนะข้างซ้ายข้างขวานะครับมาดูผมจะให้เขาทำข้างเดียวนะเพราะว่าอันนี้เหนื่อยแล้วเขาออกกำลังกายมาทั้งวันเลยมาดูกันนะครับเราทำ side plank นะครับจะเป็นทางด้านข้างใช้แขนตั้ง ขาเหยียดตรงนะครับแล้วก็ยกตัวลอยขึ้นแบบนี้นะครับตัวตรงเหมือนกันหายใจเข้าออกท้องป่องนะครับแบบนี้นะครับถ้าใครเก่งแล้วยกแขนขึ้น แบบนี้ได้นะครับนี่ก็จะเป็นความยากอีกลำดับหนึ่งนะครับซึ่งต้องฝึกแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความยากเข้าไปโอเคไหมครับลองไปใช้ดูนะครับ ค่อยๆลงท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ Line OA ของคลินิกนะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ